แล้วพี่ทรายผ่านความขมจุดนี้มาได้ไงคะ
ไปเลย หาหมอค่ะ
อืม
หาหมอเลยแล้วว่าหมอก็บอกว่าหนึ่งเลยนะคือคุณต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าคุณมีปัญหา
อืม
ปัญหาเกิดจากที่ แม่เขากำลังแบบ request จากคุณเกินไปคุณเคยได้บอกเขาบ้างไหมว่าคุณไม่ไหว
อืม
เราก็บอกก็เคยบอกแต่พอเขาบอกว่าเขาไม่ happy เราก็หยุดพูด
ปัดตกไปอืม
เราก็หยุดพูดหมอบอกไม่ได้ดิ เอานั้นสลับกันทำไมเวลาแม่เขา request จากเราเขาได้ตลอดอ่ะ
อืม
แล้วทำไมอ่ะมันก็ไม่แฟร์สิอ่ะมองถ้าอย่างแบบว่ามองอย่างอุ๊ยแต่ก็เขาก็เป็นแม่นะเราก็ชินมาตั้งแต่เด็กหมอว่ามันไม่ได้คือ
อืมอืมอืม
คุณคือถ้ามันจะเป็นข้อเรียกร้องที่เกินเลยหรือมากเกินไปอ่ะมันก็คุยกันแต่อันนี้คือคุณเล่นแบบ แม่ได้หมดเลยคุณไม่ได้อะไรเลย
อืม
มันสะสมนะอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่า
อืมอืม
อันเนี้ยคุณมีปัญหา แล้วมันคืออะไรหัดขอความช่วยเหลือบ้างคือตอนนั้นแบบใจมีน้องเนาะใจมีน้องชายอะไรเงี้ยเราก็เกรงใจน้องเพราะว่าแม่เขาก็เรียกหาแต่เราแหละ
อืม